ครับก็สวัสดีคลิปนี้นะครับ ผมจะมา เปลี่ยนลำโพงตู้ซับนะครับ จากตัวนี้นะครับ ไม่สะใจเดี๋ยวจะลองเล่น มาเล่นของ แพลทินัมนะครับ อันนี้ลำโพง 8 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ชั้นนะครับ โอเคยกออกมาครับ 8 นิ้ว 4 โอห์มนะครับ แต่งไปเรื่อยละครับผม ดูมันจะลงตู้นี้ได้ไหม อันนี้ตู้เดิมเป็น 6.5 นะครับ ตู้เดิมเป็น 6.5 แต่ว่าผมคว้านออกมาว่ามันใส่ได้นะครับ ผมชอบตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ผมใช้ตู้เอาไว้ในรถนะครับ ใช้ร่วมกับแอมจิ๋วนะครับ เดี๋ยวลองยกดูก่อนนะครับ ลงได้ไหม จะได้ขยายอีกนิดนึงนะครับ ไม่ลงครับ โอเคครับ หลังจากคว้านออกเยอะพอสมควรนะครับ ก็พอจะลงได้ ก็เย็บเข้าไปเลยนะครับ นี่ใส่สายให้เรียบร้อยนะครับ บอยคู่ครับ แดงขาวแดงดำขาวดำนะครับ เสร็จแล้วเอาลงตู้เพื่อไปทดสอบนะครับ มันจะแรงไหม ทรงก็สวยดีนะครับ ยกมาประจำพื้นที่แล้วนะครับ เอาไว้ในรถ4ประตูนะครับ ทรงสวยมาก ครับผมใช้ MTB 21 นะครับในการขับ เดี๋ยวจะมาเทสกันนะครับ นี่เทสระบบครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ก็หนักใช้ได้ครับ แต่กล้องผมไม่นี่เท่าไหร่